สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ กับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ค่ะ
ครับผม
ผู้ที่ทรงได้รับพระราชสมญานามว่า พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ เราอ้างอิงข้อมูลจากบทความพิเศษของพิพิธภัณฑ์สตางค์มงคลสุขของมหิดลค่ะ
ครับ บทความนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ คือบทบาทของพระองค์นี่เอ่อไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ แต่ยังมีการทูตที่แบบชันฉลาดมากที่ช่วยให้สยามรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคม แล้วก็วางรากฐานความทันสมัยด้วย
ใช่ครับ ต้องต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นก่อนนะครับ คือเป็นช่วงที่มหาอำนาจตะวันตกกำลังเอ่อแผ่อิทธิพลหนักมาก สยามนี่คือกดดันสุดๆเลย
ค่ะ
แต่ว่าจุดสำคัญมากๆ คือช่วง ยี่สิบเจ็ด พรรษาที่ทรงผนวดอยู่ครับ
อืม นานมากเลยนะคะ
ครับทำทำให้ทรงมีเวลาศึกษาเต็มที่เลยทั้งพุทธศาสนา ภาษาเอ่ออังกฤษ ลาติน แล้วก็วิทยาการตะวันตกจากพวกมิชชันนารี อย่างหมอบรัดเล่ สังฆราชปาเลกัว
อ๋อ ค่ะ
ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ทรงเห็นว่า เฮ้ย เราต้องปรับตัวนะ ต้องเอาความรู้ใหม่ๆมาใช้เพื่อรักษาบ้านเมือง
เหมือนกับว่าช่วงทรงผนวดการเป็นเตรียมพระองค์ครั้งใหญ่เลยนะคะเอ่อแล้วจุดที่ทำให้คนจดจำท่านในฐานะนักวิทยาศาสตร์จริง ๆ จัง ๆ เลยนี่คือเรื่องไหนคะ
หลักๆ เลยก็คงเป็นเรื่องดาราศาสตร์ครับ โดยเฉพาะเอ่อการคำนวณพยากรณ์สุริยุปราคาเต็มดวง ที่ว้ากอ ประจวบคีรีขันธ์วันที่ สิบแปด สิงหา สองสี่หนึ่งหนึ่งอะครับ
อ๋อ เรื่องนี้ได้ยินบ่อยค่ะ ที่ว่าแม่นยำมาก
แม่นยำแบบน่าทึ่งมากครับ คือทรงคำนวณล่วงหน้า สอง ปีเต็มๆนะครับ พศ สองพันสี่ร้อยเก้า บอกว่าจะเกิดวันที่ สิบแปด สิงหา สองสี่หนึ่งหนึ่ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ยี่สิบ วินาที เป๊ะเป๊ะ
ๆ โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็คำนวณว่าจะกินเวลานาน หก นาที สี่สิบห้า วินาที ซึ่งทั้งหมดนี้ทรงใช้หลักการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ชั้นสูงด้วยพระองค์เองนะครับ ไม่ได้ลอกฝรั่งมา
สุดยอดเลยค่ะ คำนวณเองร่วงร่าสองปี ไม่มีคอมพิวเตอร์ช่วย แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นคือการตัดสินพระทัยเสด็จไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง แถมยังชวนชาวต่างชาติมาดูอีก อันนี้มันมันมีความหมายมากกว่าแค่ดูดาวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก การเสด็จที่ว่ากรเนี่ยไม่ใช่แค่ไปกับข้าราชบริพารนะครับ แต่ทรงเชิญแขกสำคัญสำคัญชาวตะวันตกไปด้วย อย่างเซอร์แฮร์รี่ออดผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์ตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีเรือรบอังกฤษ ฝรั่งเศสส่งผู้แทนมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
อือหือ งานใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่พิสูจน์ว่าคำนวณแม่น แต่มันคือการเอ่อโชว์ศักยภาพทางปัญญา วิทยาการของสยาม ให้ฝรั่งเห็นกับตาเลย
อ๋อ เหมือนกับว่าใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นี่แหละเป็นเครื่องมือทางการทูตไปในตัว
ใช่ครับใช่เลย ใช่เลย เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมาก ในยุคที่เขาเอ่อชาติตะวันตก มองเราว่าด้อยกว่า การแสดงให้เห็นว่าผู้นำเราเก่งนะ รู้จริงทัดเทียมตะวันตกนะ มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถืออำนาจต่อรอง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ ความรู้พวกนี้ทั้งวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญในพระราชวิเทโสบายผ่อนปรนทำให้เราเจรจาทำสนธิสัญญาต่างๆ อย่างเบลริงกับอังกฤษได้ ถึงจะเสียเปรียบแต่ก็ก็ยังรักษาเอกราชไว้ได้ไงครับ
ขณะที่ประเทศรอบๆกำลังเอ่อลำบากกัน
ใช่ครับกำลังโดนยึดครองกันไป
นอกเหนือจากเรื่องสุริยุปราคาที่วากอแล้วมีผลงานด้านวิทยาศาสตร์ หรือการนำความรู้ใหม่ๆ มาใช้อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับมี อย่างเช่นการเอ่อริเริ่มกำหนดเวลามาตรฐานของไทยเองเลย เรียกว่าเวลาเมืองกรุงเทพ Bangkok Mean Time
อ๋อ มีชื่อเฉพาะเลย
ครับ อิงตามตำแหน่งกรุงเทพ ซึ่งอันเนี้ยทำก่อนที่เวลามาตรฐานกรีนิชจะใช้แพร่หลายทั่วโลกอีกนะครับ
เหรอคะ ไวมาก
ครับ แล้วก็ทรงสร้างหอนาฬิกาหลวง พระที่นั่งภูวดลทัศนัย แล้วก็หอดูดาวคือหอชัชวันเวียนชัยที่เขาวังเพชรบุรีนะครับ
การมีเวลามาตรฐานของตัวเองนี่ ก็แสดงถึงวิสัยทัศน์เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ลดความตื่นกลัวความเชื่องมงาย
เช่นเรื่องอะไรคะ
อย่างตอนดาวหางมาครับ ดาวหางโดนาที่ปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง แล้วก็ดาวหางเทบุตปี สองพันสี่ร้อยสี่ คนสมัยก่อนเห็นดาวหางก็จะกลัว คิดว่าเป็นลางร้าย
ค่ะค่ะ เคยได้ยิน
พระองค์ทรงออกประกาศดาวหางขึ้นอย่าวิตกเลยนะครับ คือชี้แจงเลยว่านี่มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ อธิบายตามหลักดาราศาสตร์ แล้วก็แนะนำให้เตรียมรับมือผลกระทบจริง ๆ เช่นอาจจะฝนแล้งนะ โรคระบาดนะ เตรียมตัวรับมืออย่างมีเหตุผล
โอ้โห คือใช้ความรู้สร้างความเข้าใจลดความตื่นตระหนกไปเลยนะคะ แล้วนอกเรื่องวิทยาศาสตร์การปฏิรูปอื่น ๆ อย่างให้คนเข้าเฝ้าถวายฎีกาง่ายขึ้น หรือยกเลิกหมอบคลานนี่ก็ก็ดูทันสมัยมาก ๆสำหรับยุคนั้นนะคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าทรงเป็นผู้นำที่มองการไกลจริง ๆ เปิดรับความรู้ใหม่ แล้วก็ใช้หลักเหตุผลในการปกครอง
สรุปแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ทรงเป็นมากกว่ากษัตริย์จริง ๆ เป็นทั้งนักปราชญ์นักการทูต นักวิทยาศาสตร์ที่นำความรู้โดยเฉพาะวิทยาการตะวันตก มาผสมผสานกับการเมืองการทูตอย่างเอ่อชาญฉลาดมากเพื่อพาสยามให้รอดปลอดภัยแล้วก็ก้าวหน้าในยุคที่แบบท้าทายสุดๆเลย
การที่ท่านได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย แล้วก็กำหนดวันที่ สิบแปด สิงหาเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ รวมถึงที่ยูเนสโกประกาศยกย่องท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ตอนครบรอบ สองร้อย ปีวันพระบรมราชสมภพเนี่ย ก็ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็ให้แง่คิดเยอะจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายชวนให้ลองคิดต่อนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าถ้าตอนนั้นสยามเราไม่มีผู้นำที่ทรงมีสายพระเนตรยาวไกลแบบนี้ ไม่ได้เปิดรับวิทยาการตะวันตก ไม่ได้นำมาปรับใช้เป็นเครื่องมือทั้งทางการทูต การพัฒนาประเทศ แล้วก็นโยบายต่างประเทศที่ยืดหยุ่นมากๆ ท่ามกลางแรงกดดันจากตะวันตกขนาดนั้น
ค่ะ
คิดว่าทิศทางของประเทศไทยเราในวันนี้ มันจะต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ